ไอ้ดิว กินอะไรตุ่ๆวะ
เฮ้ยป๊อป มึงดูนั่นดิวะ
นี่มันไอ้เบนซ์ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย กูพูดกับมึงอยู่นะเว้ย ไม่ได้ยินหรือไงวะ
เฮ้ย มึงยังกินข้าวไม่หมดมึงจะรีบลุกไปไหนวะ
คืออะไรวะ
ก็ดูสภาพมึงตอนนี้ดิ เอาไป เสื้อผ้าพวกเนี้ยกูยกให้ ถือว่าเป็นของฝากจากเพื่อนเก่าแล้วกันเว้ย
พวกมึงมีธุระอะไรกับกูปะ
มีดิ มีเยอะด้วย กูจำได้ว่าตอนที่มึงถอนหุ้นออกไป มึงก็ไปได้ดีนี่หว่าเบนซ์ แล้วดูสภาพมึงตอนนี้ดิ
เรื่องของกู พวกมึงยุ่งอะไรด้วยวะ
มึงคงคิดไม่ถึงสินายเบนซ์ ว่ากูกับไอ้นิวอะ จะสามารถทำให้บริษัทกลับมายืนอยู่ในจุดนี้ได้
เฮ้ยป๊อป เอาไงต่อดีวะ ตอนนี้บริษัทเราเป็นหนี้เยอะมากเลยนะเว้ย
กูก็ไม่รู้เลยว่ะ อะไรที่ทำได้อะ กูว่าทำไปหมดแล้วเว้ย เฮ้ยเบนซ์ มึงมีอะไรดีๆเสนอป่ะวะ
มีดิ ก็แยกย้ายกันไง
ไอ้เบนซ์มึงพูดอะไรของมึงวะ
ฟังไม่เข้าใจเหรอ
เฮ้ยเบนซ์ บริษัทนี้เราสามคนสร้างมาด้วยกันด้วย แต่พอมีปัญหา มึงจะถอนหุ้นแล้วก็ทิ้งกันไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอวะ เราเพื่อนกันนะเว้ย
มึงมาพูดตอนนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรวะไอ้ป๊อป รีบๆแบ่งทรัพย์สินกันดีกว่าจะได้รีบๆกลับ
ก็ได้ งั้นมึงพูดมาเลยจะแบ่งยังไง
ตอนลงทุนน่ะ กูลงเยอะกว่า ตอนแบ่งกัน กูก็ต้องได้เยอะกว่าอยู่แล้วดิวะ เจ็ดสิบสามสิบโอเคไหม
ได้
โอเค งั้นต่อจากเนี้ย พวกมึงไม่ต้องติดต่อหากูแล้วนะ เพราะกูกับบริษัท ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วเว้ย
ไอ้เบนซ์มึงพูดแบบนี้ได้ไงวะ
แล้วดูสภาพมึงตอนนี้ดิ ไอ้เบนซ์ กูถามมึงจริงเหรอ มึงเคยคิดเสียดายบ้างไหมวะ ที่ตัดสินใจถอนหุ้นออกไป แต่ไม่แน่นะเว้ย ถ้ามึงยอมขอโทษกูสองคน กูอาจจะให้อภัยมึงก็ได้
กูไม่ได้เสียดายเว้ย และกูก็ไม่เคยเสียใจด้วย ที่กูถอนหุ้นออกมาเนี่ย ต่อให้กูย้อนเวลากลับไปได้ กูจะทำแบบเดิม
กูรู้อยู่แล้ว ว่ามึงต้องพูดแบบนี้ งั้นมึงเอาตัวเองให้รอดแล้วกัน ไปเว้ย
เฮียเก็บตังค์ครับ
เออผู้ชายสองคนนั้นจ่ายให้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับคุณทนาย
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องการถอนหุ้นและแบ่งทรัพย์สินน่ะดิฉันระบุไว้ในเอกสารนี้หมดแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะดิฉันขอตัวก่อนค่ะ
ครับ
เออคุณป๊อปคะ มีอีกเรื่องที่ฉันต้องอธิบายให้คุณเข้าใจอีกนะคะ จากสถานการณ์ของบริษัทตอนนี้ ถึงแม้ว่าคุณเบนซ์จะถอนหุ้นออกไปแล้ว แต่ยังไงเขาก็ต้องชดใช้หนี้ของบริษัทตามหุ้นที่ถอนออกไปอยู่นะคะ
ว่าไงนะครับ แล้วคุณเบนซ์เขาทราบเรื่องนี้หรือยังครับ
คุณเบนซ์เขาทราบเรื่องนี้ก่อนอยู่แล้วค่ะ
ก็แยกย้ายกันไงวะ กูจะถอนหุ้นแล้ว ฟังไม่เข้าใจเหรอ ตอนลงทุน กูลงเยอะกว่า ตอนแบ่งกัน กูต้องได้เยอะกว่าอยู่แล้วสิวะ เจ็ดสิบสามสิบโอเคไหม ไอ้ป๊อป ไอ้นิว นี่คืออะไรวะ
ก็เสื้อผ้าที่ยกให้มึงไง
กูหมายถึงใบนี้คืออะไร
ส่วนนั่น เอกสารโอนหุ้นบริษัทให้มึง
แต่กูถอนหุ้นออกไปหมดแล้วนะเว้ย มันจะเหลือของกูอยู่ได้ยังไงวะ
มึงถอนหุ้นออกไปก็จริงนะเว้ย แต่มึงไม่ได้ถอนความเป็นเพื่อนออกไปด้วยนี่หว่า มึงทิ้งกูสองคนไว้ แล้วหนีไปเล่นบทเพื่อนที่แสนดี กูสองคนไม่ยอมหรอกนะเว้ย เพราะกูสองคน ก็อยากเป็นเพื่อนที่แสนดีของมึงไง
ไอ้ป๊อปไอ้นิว